อยู่ไหนอะ ขอโทษค่ะคือฉัน
คุณครับ คุณเหยียบเท้าผมครับ
ขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจอะ ของผู้ชายคนเมื่อกี้นี่
ยืนทำอะไรอยู่ ฉันรอแกตั้งนาน
อ๋อ เปล่าไม่มีอะไรคือ เมื่อกี้ฉันเดินชนกับผู้ชายคนนึงอ่ะแล้วเขาทำพวงกุญแจนี้ตกไว้
น่าจะเป็นของคนในมหาลัยเดียวกันกับเรานะ เพราะพวงกุญแจแบบเนี้ยมีแค่คณะเราเท่านั้นที่มี ฉันว่าตามตัวไม่ยากหรอก เดี๋ยวเรียนเสร็จเราไปตามหาเจ้าของกัน โอเคไหม
อืม แป๊บนึงนะ เราไปเรียนกันเถอะ แบมผู้ชายคนนั้นน่ะที่เป็นเจ้าของพวงกุญแจเนี้ย
หล่อหล่อมากเลยอะจูน สเปคฉันเลยอะ งั้นฉันขอพวงกุญแจนี้ไปให้เขานะ
แบม
นี่นายหวัดดี คือถ้าเราเก็บพวงกุญแจของนายได้อะเลยเอามาคืน
ขอบคุณมากนะ เรากำลังคิดเลยอะว่ามันไปหล่นอยู่ที่ไหน นี่คือคนที่ชนเราเมื่อกี้นี่
ใช่ เนี่ยชื่อจูน ส่วนเราอะชื่อแบมนะ แล้วนี่เธอเพิ่งย้ายเข้ามาเรียนใหม่เหรอทำไมไม่เคยเห็นหน้าเลยอะ
ใช่ใช่เราชื่อไอนะ พอดีว่าพ่อแม่เราย้ายมาทำงานแถวนี้อะเราก็เลยย้ายมาเรียนมหาลัยนี่อะ
แสดงว่าก็ยังไม่มีเพื่อนเลยอะดิ งั้น เรามาเป็นเพื่อนกันไหม แล้วในอนาคตถ้าอยากเป็นมากกว่าเพื่อนเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน
แบมแกพูดอย่างนั้นได้ไงแกเป็นผู้หญิงนะมันน่าเกลียด
ไม่เป็นไรหรอกจูน ผู้หญิงพูดแบบนี้น่ารักจะตาย
พอดีจูนเขาเป็นคนเรียบร้อยขี้อายอะไอซ์เขาเลยไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้อะ
โอเค งั้นถ้าวันหลังเราจะจีบแบมอะ เราจะจีบแบบเงียบๆนะ จูนเขาจะได้ไม่อึดอัด
ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ขอโทษนะ แล้ว เสียดายที่วันนี้แบมมีนัดเราเลยไม่ได้กลับบ้านพร้อมกัน
นี่ไอซ์ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ
เรื่องอะไรเหรอ
เออคือนาย คิดยังไงกับแบมเหรอ
ตอนนี้ก็ยังอ่ะแต่อนาคตก็ไม่แน่นะเพราะแบมเขาก็น่ารักดูมีเสน่ห์ดีถ้าได้เป็นแฟนกับแบมก็คง
ฉันขอตัวก่อนนะคือฉันลืมไปว่าฉันมีธุระ
จูน แบมยังไม่มาเหรอ
มาถึงก็ถามหาแบมเลยนะ
ก็คนมันคิดถึงอ่ะเลยถามหา
คนวันนี้ฉันมีเค้กมาฝาก มีของแกด้วยนะจูน
ขอบใจนะ
อ่ะ นี่ของเธอ แล้วก็ส่วนอันนี้ ของไอซ์ฉันเนี่ยเลือกเค้กที่อร่อยที่สุดในร้านมาเลยนะ
ขอบคุณมากนะ แบบนี้น่ารักที่สุดเลย
ฉันขอป้อนนะ อ้าว นี่แกทำอะไรของแกอะจูน
ฉันเห็นว่าเค้กมันดูน่ากินดีอ่ะ ฉันก็อยากกินบ้าง
ฉันว่าแกทำตัวแปลกๆนะจูน แกไม่พอใจอะไรหรือเปล่า
เปล่าฉันเห็นเค้กมันน่ากินเฉยๆอ่ะ เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะลืมไปอ่ะว่านัดอาจารย์ไว้อ่ะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย ทำไมฉันถึงไม่มีอะไรดีเหมือนแบมเลย แค่บอกรักคนที่ชอบ ฉันยังทำไม่ได้ ทำไมรู้สึกอะไรทำไมถึงไม่พูดออกไปอ่ะ ถ้าฉันไม่มีสิทธิ์ ฉันก็ต้องตัดใจ ฉันจะไม่รู้สึกอะไรกับนายอีกไอ้ ทำไมแบมต้องให้เราเอาข้าวมาให้ไอด้วยเนี่ย จะห่วงอะไรกันขนาดนั้น ฉันเข้าใจคำว่ารักก็เพราะนาย แต่นายคงจะเหมาะสมกับแบมมากกว่า
แบมนั่นแบมเหรอ
เอ้ยนายทำอะไรอ่ะ
เราขอโทษทีอ่ะ เราก็นึกว่าแบมอ่ะเรา ชอบนอนละเมออ่ะ
ฉัน ขอโทษแล้วกันที่ทำให้ผิดหวังอ่ะ พอดีแบมให้ฉันเอาข้าวมาให้อ่ะ ฉันวางไว้ให้นะ ฉันไปแล้วนะ
เดี๋ยวกันดิอยู่กินข้าวด้วยกันก่อนดิฉันกินข้าวคนเดียวมันเหงาอ่ะ
อืม เดี๋ยวกินเป็นเพื่อนก็ได้
ทำไมไม่กินอ่ะจูน
อ๋อ คือนอกจากแบมแล้วก็ครอบครัวฉันไม่เคยกินข้าวกับคนอื่นอ่ะ ก็เลยรู้สึกแปลก
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ๆอุ๊ยไอ้ทำอะไรอ่ะ
อยู่นิ่ง
ไอ้ถอดแว่นเราทำไม ถ้าเราไม่ใส่แว่นเรามองไม่ค่อยชัด
ๆจูนจะได้มองเราไม่ชัดไงแล้วก็จะได้กินข้าวกับเราได้
นายเอาแว่นฉันไปใส่ทำไมอ่ะ
จูนไม่ใส่แว่นนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะขนาดเราใส่แว่นแล้วมองเห็นจูนไม่ชัดเนี่ยจูนก็ยังน่ารักเลย
นายไม่ควรพูดแบบนี้นะ ถ้าแบมรู้แบมจะเสียใจเอา จริงๆ นายไม่ควรพูดกับผู้หญิงที่นายไม่ได้ชอบแบบเนี้ย
เออจริงด้วยเราขอโทษทีนะเราลืมนึกถึงความรู้สึกแบมไปเลยอะ
ถ้าฉันกล้าที่จะพูดออกไป คนในใจนายคงเป็นฉันใช่ไหมไอซ์ แบม
ตัวเองเขาอยากกินหมูกระทะ
ได้เลยเดี๋ยวเย็นนี้พี่พาไปกิน
แบม ทำไมแกทำแบบเนี้ยแกคุยกับไอซ์อยู่นะทำไมแกมาอยู่กับผู้ชายคนอื่นแบบเนี้ย
ใจเย็นๆก่อนนะจูนฉันอธิบายได้นะ
แกอุตส่าห์ได้ใจไอซ์ไปนะแบมทำไมแกทำแบบเนี้ยไอซ์เขาชอบแกมากเลยนะแกทำแบบนี้มันไม่ถูก
ใจเย็นๆก่อนนะจูนคือ
ฉันไม่คิดว่าแกจะเป็นคนแบบเนี้ยฉันจะไปบอกไอซ์
อ้าวจูนแล้วแบมอ่ะไหนแบมบอกว่าจะมาพร้อมกับจูนไง
ดอกไม้เนี่ย ของแบมใช่ไหม
จูนทำไมจูนทำแบบนั้นอ่ะ
ทำไมเหรอนายมันโง่ไงแบมเขาไม่ได้ชอบนายจริงๆ แต่คนที่ชอบนายอ่ะคือฉัน ฉันคือคนที่ชอบนายฉันชอบนายตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันฉันคือคนที่อยากอยู่ในสายตาของนาย แต่ฉันเข้าใจ ว่าความรู้สึกมันบังคับกันไม่ได้ ต่อไปเนี้ยฉันขอให้นายเจอคนที่ดีก็แล้วกัน
ดอกไม้ช่อนั้นน่ะเราตั้งใจมาให้จูนไม่ใช่แบม
รีบเฉลยเลยไอ้จูนโกรธฉันจริงจังแล้วเนี่ย
นี่ มันหมายความว่าไงอะแบม
นี่แบมทำไมแกเป็นคนเอาพวงกุญแจมาคืนให้ฉันทำไมไม่ให้จูนเป็นคนเอามาคืนให้ล่ะเนี่ยฉันอยากคุยกับจูนใจจะขาดแล้วเนี่ย
ฉันก็แค่อยากดูให้แน่ใจ ว่าจูนเขาชอบแกจริงหรือเปล่าอีกอย่างนะฉันก็แค่อยากแกล้งจูนแค่นั้นเอง
ฉันเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าจูนเขาจะชอบฉันแบบที่ฉันชอบเขาหรือเปล่าอ่ะเขาดูนิ่งมากเลยอ่ะ ดูว่า เขาจะมีแฟนอยู่แล้วอ่ะ
โอ๊ยนี่ฉันไม่ได้แนะนำเพื่อนรักฉันให้คนอย่างแกเพื่อให้แกมานั่งท้อใจนะจูนเขาก็เป็นคนแบบนี้แหละทั้งเงียบทั้งขี้เขินขี้อายถ้าแกชอบเนี่ยแกต้องสู้หน่อยดีวะ
ถึงว่าทำไมแกถึงอยากทำให้จูนหึงฉันกับแกนักเพราะจูนเป็นคนไม่แสดงความรู้สึกปากแข็งแบบนี้นี่เอง
ก็ใช่แต่ผู้หญิงส่วนมากนะจะเก็บอาการหึงหวงได้ยากฉันว่าแผนนี้แหละจะทำให้จูนกล้าแสดงความรู้สึกออกมา
ฉันเข้าใจละสาธุขอให้แผนสำเร็จด้วยเถิดเพราะว่าฉันคลั่งรักไม่ไหวแล้วอะผู้หญิงอะไรทั้งน่ารักทั้งตรงสเปคที่สุดเลย ทำไมมาช้าจังอะแล้วเค้กที่จูนชอบได้เอามาปะ
ได้มาแล้วจ้า ไปต่อคิวมาให้แต่เช้าแล้ว
ดีเลย งั้นอย่าลืมทำตามแผนนะ เอาให้จูนหึงที่สุดไปเลย
เออได้แกนี่ขี้แกล้งจริงเลย
แล้วก็อย่าลืมนะทำยังไงก็ได้ให้จูนไปกินข้าวบ้านฉันด้วย
โอ้ยรู้แล้วนะฉันจะจัดการไม่ให้พลาดแม้แต่นิดเดียวเลย <laughs> พอหนุ่มข้างรัก พอแกล้งให้หึงได้นี่แกล้งใหญ่เลยนะ จูน แกเป็นเพื่อนสนิทฉันนะ ฉันรู้หมดแหละว่าแกรู้สึกไงอะเอาเป็นว่าทั้งสองคนคุยกันดีๆแล้วกัน ฉันไปเคลียร์กับแฟนก่อนนะ บาย
ขอโทษด้วยนะที่เราเริ่มต้นด้วยการโกหกอะแต่ต่อไปเราจะพูดแต่ความจริงเราจะไม่แกล้งจูนอีกจูนตั้งใจฟังเรานะ
อืม
เราชอบจูนนะชอบมากๆชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลย ชอบทุกอย่างที่เป็นจูนเลยแล้วตอนนี้ในเมื่อจูนก็รู้สึกเหมือนกับเราเรามาคบกันดีไหม
ไม่
ทำไมอะจูนไม่ชอบเราแล้วหรอ เรา ทำจูนโกรธมากเลยใช่ไหมอะ
ไม่คบก็บ้าแล้ว
ฮะ สำลีทั้งลูกเลยเหรอวะเนี่ย นี่เราโดนหลอกเหรอวะเนี่ย เจ็บใจจริงๆเลย ไม่น่าเสียรู้เลยนะเรา
เอะอะเสียงดังโวยวายอะไรครับแม่
ก็ดูนั่นสิ ทุเรียนยัดไส้สำลี
ไหน เฮ้ย นี่มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ไงครับแม่
ก็แม่โดนหลอกนะสิ ก็ว่าอยู่ ว่าทำไมแม่ค้ามันขายทุเรียนถูกแบบเนี้ย ที่ไหนได้ มันเป็นมิจฉาชีพนี่เอง
โห คนเราสมัยนี้นะ หลอกกันหน้าด้านเลยอะ แล้วแม่ ทำไมไม่ให้เขาอะปอกทุเรียนดูก่อนล่ะครับ
ก็บอกมันแล้วมันบอกว่ามันไม่มีบริการปอก
โอ้ย แล้วนี่ แม่ซื้อทุเรียนมาจากไหนครับเนี่ย
ก็ถนนแถวตลาดนะสิ
ทุเรียนไหมจ้าทุเรียนลูกละ100เลยจ้าถูกๆเลยจ้าทุเรียนจ้า ทุเรียนจ้า
เอ้า ทำไมทุเรียนมันถูกจังวะเนี่ย ทุเรียนลูกละ100เองเหรอจ๊ะแม่หนู
ใช่แล้วจ้ะป้า ลูกละ100 บาท เอาไหมจ๊ะ
ทำไมมันถูกจังล่ะหนู
อ๋อ พอดีว่าทุเรียนเนี่ยมาจากสวนของฉันเองแหละจ้ะป้า ฉันอยากระบายทุเรียนให้มันออกไวๆอ่ะ ฉันก็เลยเอามาเล่รถขายแล้วก็ขายถูกๆ สรุปป้าเอาไหมจ๊ะ
เอาก็เอาปอกให้ด้วยนะ
<laughs> ป้าจ๊ะ พอดีว่าฉันไม่มีบริการปอกให้อะจ้ะ ป้าเอาไปปอกเองที่บ้านก็แล้วกันเนาะ
ทำไมล่ะ
แหมป้า ฉันเล่รถขายไปเรื่อยๆอะแล้วอีกอย่างหนึ่งทุเรียนเนี่ยฉันก็ขายถูกมากเลยนะป้า ลูกละ100เอง ป้าเอาไปปอกที่บ้านก็แล้วกันนะจ๊ะ ก็ได้
งั้นเอางี้ครับแม่ ผมว่าเราต้องไปเอาผิดแม่ค้าขายทุเรียนคนนี้ ก่อนที่เขาเนี่ย จะไปหลอกคนอื่นอีก
แม่ก็ว่างั้นแหละ คนแบบเนี้ยแม่ไม่ยอม
ไปครับแม่ ตรงนี้เหรอแม่
ตรงนี้แหละแต่มันไม่อยู่แล้วเนี่ยแล้วเราจะทำยังไง
หลอกลวงคนอื่นแบบนี้เนี่ย สงสัยคงย้ายที่ไปทั่วแล้วครับ จะได้ไม่โดนจับได้
โห แล้วเราจะปล่อยให้คนแบบเนี้ย มันลอยนวลจริงๆเหรอ
เอางี้ครับแม่ ผมว่าเราไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดดูไหมครับ เผื่อจะมีคนโดนเหมือนเราอะ
นี่ฉันบอกให้มารอไม่ใช่เหรอเนี่ยโอ้ย นานจริง เอ้า เร็วๆหน่อยสิคุณ ฉันบอกให้คุณมารอไม่ใช่เหรอ
โทษทีครับ
นี่พ่อค้าคนละคนนี่
พอดีน้องชายผมป่วยนะครับ ผมก็เลยมาแทน
เลเข้ามาจ้าทุเรียนสดๆจากสวนจ้ากรอบนอกนุ่มในหวานหอมอร่อยนะจ๊ะ รับแพ็คไหนดีคะสดๆเลยนะคะ
ขอโทษครับเจ๊ เจ๊พอจะรู้จักแม่ค้าที่ขายทุเรียน ที่มาเปิดท้ายขายทุเรียนบ้างไหมครับ
ไม่มีนะคะทั้งตลาดเนี่ยก็มีแค่ร้านฉันร้านเดียวที่ขายทุเรียนนะคะ
นี่พี่ ผมบอกแล้วไง เปลือกทุเรียนอ่ะอย่าทิ้ง ผมจะเอาไปขาย
โอ้ยไอ้นัท กับอีกแค่เปลือกทุเรียนโลละไม่กี่บาทแกมันจะอะไรนักหนา
โอ้ยจะกี่บาทมันก็เงินไหมล่ะพี่
ขอโทษนะครับ เปลือกทุเรียนนี่เนี่ย ขายได้ด้วยเหรอครับ
ขายได้สิครับ เนี่ย มีคนมารับซื้อเปลือกทุเรียนจากผมเนี่ยทุกวันเลยนะ
แล้วเขาบอกคุณไหมครับ ว่าเขาเนี่ยเอาไปทำอะไร
ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรเหมือนกัน เขาบอกแค่ว่าขอเปลือกทุเรียนที่ยังเป็นลูกอยู่
เดี๋ยวก่อนนะ ใช่ผู้หญิงผมสั้นๆ ใช่ไหม
เฮ้ย ป้ารู้ได้ไง ป้ามียาทิพย์ปะเนี่ย
แล้วปกติเขาซื้อขายกันที่ไหนล่ะครับ
อ๋อ ปกติเขาอ่ะจะมารับซื้อที่หน้าตลาดตอน6 โมงเช้าครับ พอเขามาซื้อแล้วเขาก็ออกรถไปเลย
แล้วเปลือกทุเรียนนี่เนี่ยขายเท่าไหร่ล่ะครับ ผมรับซื้อเอง
เฮ้ย อะไรคุณ คุณจะซื้อไปทำอะไร
ผมจะซื้อไปจับโจรนะครับ เพราะผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นมิจฉาชีพ เขาซื้อเปลือกทุเรียนเนี่ยไปยัดสำลี แล้วก็มาหลอกขายคนอื่นครับ
ฮะ อะไรนะ
อืมช่างเหอะราคาเดิมนะ นี่จ้ะ ทุเรียนมีจ้าลูกละ100เลยจ้า เนื้อแน่นๆเม็ดเล็กนิดเดียวเลยจ้าทุเรียนจ้า
โห ลูกละ100เองเหรอจ๊ะ งั้นฉันเอา2 ลูกจ้ะ
ได้เลยจ้ะ
เอ่มปอกให้ด้วยนะคะ
โทษทีนะคะลูกค้าพอดีว่าฉันเปิดท้ายขายทุเรียนนะจ๊ะไม่มีบริการปอกเลยจ้ะ
เอาเหรอ
ลูกค้าแหม ลูกละแค่100เดียวเองอะลูกค้าก็ซื้อไปแล้วก็ไปปอกที่บ้านเอาเองนะจ๊ะ
ไหนๆก็ซื้อแล้ว ก็ปอกให้ลูกค้าหน่อย จะเป็นไรไปแม่ค้า
นี่ แกกับป้า แกสองคนรู้จักกันเหรอ
รู้สิ ก็นี่ แม่ของผม
นี่แกสองคนตามฉันมาถูกได้ไง
ก็ตาม GPS มาไงครับ
ทำอะไรอ่ะอุ้ย
มือถือเครื่องนี้เนี่ยผมเปิด GPS เอาไว้ครับแม่ แล้วผมเนี่ย จะปลอมเป็นพ่อค้าไปขายเปลือกทุเรียนให้กับมิจฉาชีพคนนั้นครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สะกดรอยตามแม่ค้าลวงโลกคนนั้นไป เราจะได้จับมันได้อย่างคาหนังคาเขาตอนที่มันหลอกลวงคนอื่นอยู่ไงล่ะครับแม่
ลูกแม่นี่ฉลาดจริงๆเลยนะ
คุณคิดว่าคุณเนี่ย หลอกลวงคนอื่นได้คนเดียวสินะครับ
มิจฉาชีพอย่างเธอต้องเจอคนจริงอย่างพวกฉัน
ไม่จริงนะคะคุณลูกค้าสองแม่ลูกเนี่ยพูดเรื่องอะไรอ่ะฉันไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะ
งั้นคุณก็พิสูจน์สิครับว่าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นมิจฉาชีพ คุณกล้าปอกทุเรียนต่อหน้าลูกค้าไหมล่ะครับ
จะบอกได้ไงล่ะ ไม่เห็นเหรอว่าฉันไม่มีมีดอ่ะ
แต่ผมมี
ถ้าเธอไม่กล้าปอกเดี๋ยวฉันปอกเอง
เฮ้ย อะไรเนี่ย มิจฉาชีพจริงๆด้วย หืมมาหลอกกันอย่างนี้ได้ยังไงแบบนี้ต้องโทรแจ้งตำรวจ
โอ๊ยอย่านะอย่านะอย่าอย่าอย่า ปล่อยดิเว้ย
จะหนีไปไหน
โอ๊ยนกโขวาย
ทำผิดเนี่ย ก็ชดใช้กรรมในคุกกันแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ไปเที่ยวหลอกลวงคนอื่นอีก